สวัสดี ให้ฉันช่วยยังไง
ปิดซันรูฟ
Carsideteam วันนี้เราพาทุกท่านไปชมของจริงกับ New MG ZS ครับ หลังจากที่เปิดตัวผ่านออนไลน์ไปเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา Carsideteam เพิ่งจะมีโอกาสได้ไปดูเจ้า mg zs แบบเต็มๆรอบคัน วันที่เราไปดูนั้นคือวันแรกที่ทาง mg ได้ส่งรถ New ZS ให้กับผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศ ซึ่งวันนี้เราได้มีโอกาสไปดูคันจริงรอบคัน ภายนอกของเจ้า mg ZS minorchange หรือ New MG ZS นั้นต้องบอกว่าโฉบเฉี่ยวกว่ารุ่นเดิมมากครับ เปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควร ด้านหน้าที่มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ทรงใหม่ พร้อม Daylight ในโคม กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่มีความโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ส่วนล้ออลอยยังเป็นขนาด 17 นิ้วเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมก็คือล้อลายใหม่ และแก้มยางที่หนาขึ้น ไฟท้ายทรงใหม่เป็นแบบ LED ครับ ซึ่งลักษณะของโคมจะล้อกับไฟหน้าด้วย และกันชนหลังที่มีดีไซน์ใหม่ รถที่ทุกท่านชมอยู่ณขณะนี้คือ mg zs ในรุ่น 1.5 X Plus ซึ่งถูกตกแต่งด้วยชุดแต่งพิเศษรอบคันครับ ซึ่งคันจริงๆนั้นไม่มีชุดแต่งรอบคันนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ชุดแต่งแล้วก็อันนี้ลองถาม dealer ดูนะครับ ไปดูภายในกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไร
บรรยากาศภายในห้องโดยสารเนี่ยถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรนะครับ เริ่มจากโทนสีภายในนะครับ ที่เดิมทีเนี่ยมันจะเป็นสีดำล้วน มีการบุวัสดุหนัง ซึ่งเป็นสีน้ำตาลกาแฟนะครับส่วนนี่คือสายตาที่ผมเห็นนะ ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยในแง่ของผิวสัมผัสเนี่ยเอาตรงๆ ผมว่าผิวสัมผัสเนี่ยมันก็แทบจะเหมือนกับ MG HS เลยนะครับ ก็คือว่ามันก็จะมีความนุ่มเนียนมือเลย ตัวเบาะคนขับนะครับเป็นปรับเป็นไฟฟ้าแล้ว ส่วนผู้โดยสารยังเป็นแบบ มืออยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเบาะปรับไฟฟ้าเนี่ยทิศทางมันอาจจะไม่ได้เยอะเท่า HS นะฮะ แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีตัว Memory Seat นะครับ ซึ่งก็ นะราคาขนาดนี้เนี่ยเกือบ800,000นะฮะ800,000มีทอนเนี่ยให้เบาะไฟฟ้ามาก็ถือว่าหรูแล้วนะครับ พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นแบบ 3 ก้านนะครับ ซึ่งก็ ทรงคุ้นเคยนะครับ ใช้ตั้งแต่ MG3 MG HS นะครับ แล้วก็มาเป็น ZS ตัวปัจจุบันนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คืออีกส่วนหนึ่งที่เปลี่ยนนอกจากภายในแล้วเครื่องเสียงด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองเล่นเครื่องเสียงกัน เครื่องเสียงของเจ้า mg zs minorchange นะครับ ก็จะเหมือนกับ MG HS เลย นะครับ ก็ interface อะไรพวกนี้เหมือนกันเดะแต่มันจะเพิ่มก็คือตัว Apple CarPlay เนี่ยฮะ เพิ่มเข้ามาตรงนี้ แต่ลูกเล่นหลักๆเหมือนกันเลยนะครับ มีกล้อง 360 องศานะฮะที่สามารถดูได้รอบคัน นะฮะ ความละเอียดก็จะ drop กว่าเจ้า HS นะครับ แต่ว่าสามารถเนี่ยลูกเล่น3มิติยังมีอยู่นะฮะ ยังมีอยู่ สภาพอากาศนะครับ ตัวพยากรณ์อากาศก็สามารถเช็คดูได้ นะครับ แผนที่นะครับก็ยังมีมาให้ ตัวปุ่มเครื่องปรับอากาศนะครับ มันสามารถ งัดขึ้นงัดลงได้อันนี้ปรับขึ้นนะฮะ อันนี้จริงๆก็กดได้นะฮะ มันจะมีเสียงแอร์หน่อยนะฮะ แล้วก็เนี่ยฮะ มันงัดขึ้นได้ เนี่ยอย่างเพิ่มพัดลมแอร์เนี่ย งัดขึ้นงัดลงได้นะครับ ซึ่งจะต่างจาก MG HS นะครับ คือมันต้องได้แค่งัดขึ้นอย่างเดียว นะฮะ นี่มันทำได้เนาะ อ่ะ ปิด มีอะไรอีกล่ะ ตัวนี้ คือลูกเล่นมันเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดเราได้มีโอกาสลองขับจริงๆ ก็เดี๋ยว เรามาลองเล่นกันอีกทีหนึ่ง คันเกียร์ตัวนี้ก็ยกมาจาก MG HS เหมือนกันนะครับ หัวเกียร์ MG ตรงนี้ ก็ยกมาเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็มี auto brake hold ตัวหน้าจอมาตรวัดคราวนี้เปลี่ยนเป็น Full LCD นะครับ ไม่ได้เป็นแบบเข็มวัดเหมือนรุ่นก่อนแล้วนะฮะ เป็น Full LCD เต็มระบบนะครับ ทั้งมาตรวัดรอบ มาตรวัดความเร็ว แล้วก็ตัวจอตรงกลางจะเป็นข้อมูลการขับขี่นั่นเอง Cruise Control ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ ยังไม่เปลี่ยนไปไหน Cruise Control ยังอยู่แบบเดิมนะฮะ นี่คือภายในของ mg zs นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูด้านหลังกัน เอาล่ะ ตอนนี้เรามาอยู่เบาะหลังของ mg zs minorchange แล้วนะฮะ ก็พื้นที่ด้านหลังนะครับ ก็เหมือนเดิมเลย พื้นที่วางขาถือว่า ค่อนข้างกว้างพอสมควรนะครับ เนื่องจากมันมีพลาสติกนะคุณผู้ชม ฉะนั้นอย่าตกใจว่ามันจะไม่มีพื้นที่ คือมันมีพื้นที่อ่ะ เดี๋ยวเราต้องทำให้ดูเรียบๆ เนี่ย นะครับ มีพื้นที่อยู่ พื้นที่บนหัว ผมสูง 172 นะฮะ ฉะนั้นพื้นที่วางหัวก็ จริงๆแล้วถ้ามันเป็นหลังคาปกติอย่างเงี้ย <coughs> จะค่อนข้างประมาณเนี้ยนะครับ ถือว่ามีอยู่แหละ นะครับ อันนี้คือนั่งแบบว่าหลังติด เบาะเลยนะครับ เหลือประมาณนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะพื้นที่ด้านบนมันค่อนข้างโปร่งพอสมควร ถ้ามันไปอยู่ตรงซันรูฟนะ จริงๆ พื้นที่หัวโดยรวมก็ถือว่าเหลือเฟือนะครับ คันนี้จะเสียดายตรงที่ว่าไม่มีที่พักแขนเหมือน HS นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอยากให้มีนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยถือว่าใช้ได้เลย
ขุมพลังของ mg zs minorchange ยังคงใช้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเบนซินครับ 4 สูบ 114 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 150 นิวตันเมตร แต่เปลี่ยนเกียร์จากเดิมที่เป็นอัตโนมัติ 4 สปีด เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT พร้อม Manual Mode 8 สปีดครับ ในส่วนราคานั้น New MG ZS เพิ่มจากรุ่นเดิม 10,000 บาททุกรุ่นย่อยครับ ใครสนใจ New MG ZS ลองไปชมกันได้ที่โชว์รูม MG ทั่วประเทศ และสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.mgcars.com ไม่พลาดทุกเรื่องยานยนต์ ติดตามได้ที่ Carsideteam ทั้ง Facebook Carsideteam กดไลค์และกด See First youtube.com/carsidechannel กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จาก Carsideteam และเว็บไซต์ carside.in.th.